จะทำอะไรกันมาดู
แม่ไหมอยากทำแกร็บแพ็ค
อันนี้อันนี้มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย เอามาจากตรงไหนใครรู้ อันนี้เอามาจากตรงไหนคะ
ตรงกลางของเช็ดชู่
อ๋อ พร้อมพร้อม อันนี้เอามาจากตรงไหนพร้อมรู้ไหม
ตรงกลางเช็ดชู่
อ๋อ ตรงแกนแกนกลางของทิชชู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ครูเวลาครูใช้ทิชชู่หมดแล้วครูจะเก็บอันนี้ไว้ ไว้ให้เด็กๆประดิษฐ์ ประดิษฐ์ของเล่นกัน เราจะประดิษฐ์เป็นอะไรมาดูกัน เราจะประดิษฐ์อะไรกันบ้างคะ
นี่เราจะมาดิดกระแพ็ค
เนี่ย อันนี้มีด้ายด้วย
ตื่นตื่น
รู้จักด้ายไหม
ตื่นตื่นตื่น
รู้จักไหมคะ
รู้จัก
อ่า อันนี้อะไร เทปกาว
ไปว่าดีได้ คือทำอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คัตเตอร์ อันนี้คัตเตอร์ คัตเตอร์เด็กๆเล่นเองได้ไหม
คุณครูครับ ไม่ได้
ไม่ได้มันอันตรายมันเป็นมีด
นี่ครับชิวชิวทำมันแบบเนี้ย
อ๋อนะทิว <laughs> อ่ามา
เมื่อกี้มันโดนกัน
กันทากาว
จริงจริง
อ่า ทากาวแล้วก็
นี่แน่
จะติด
นี่แน่นี่แน่
นี่ไง
แต่
อ่า
แต่ แต่
ติดยังไงคะ อ่า
แค่ไม่อยากนั่ง
โอเคอ่ะพายอาติดเลยพายอาทากาวแล้วใช่ไหม อ่าพายอาม้วนเลยค่ะ
อยากนั่งตรงนี้
อ่ะ นั่งเลย
ไม่เห็นไง ชิวจะนั่งกับติวเตอร์เหรอ
อ่า เราจะทำอะไรกันนะมาดูกัน เป็นยังไง
ทำไมแม่เป็นตัวผู้หญิงเป็นตัวผู้ชายสไปเดอร์แมนค่ะ
พายอาจจะวาดตาเอง
ติวเตอร์ชอบเป็นแต่สไปเดอร์แมนเพราะว่าสไปเดอร์แมนเป็นตัวผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า ทุกคนวาดหน้าวาดตาไว้เลยของตัวเอง ให้เขาเดินสิ
สไปเดอร์แมนตาดำ รู้จักไหมสไปเดอร์แมนตาดำ
<laughs> น่ารักไหม
สไปเดอร์แมนตาดำ
<laughs>
โอเค
อ๋อ หุ่นนัททิว
สามารถเอียงได้ด้วย
อ่า เอียงได้ด้วย ว้าว
วิววิววิวเตาเอ้ย
อ่า